เอาละก็ สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่น ไม่ได้เล่นหน่อยไหมครับแต่จะมารีวิว add-on อันเนี้ย ใช้ของแน่ ก็จะมีแต่อย่าเพิ่งไปสนใจมัน ก็สแกน นี่ พอสแกนที่ต้นไม้ใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นที่ตัด มันใช้ได้จริงอะ โอ้แต่ถ้าว่า แต่ กดอะไรแบบ เดี๋ยวเอาเมล็ดมาก่อน ไม่ แต่ถ้ามีบล็อกอะไรช่องแรกเนี่ยเนี่ย มันบางมันก็สแกนมันก็มันก็จะไม่ติดก็ ยาวแล้วมาผ่านช่องแรกเข้าใจ แล้วนี่ มันก็จะสแกนโอ้โหโกงอะ ดูโกงอยู่ ผมอันนี้ก็ใช้ดีเลย ใช้ดีอยู่เลยนะ นะ มันก็คือ ช่างหัวมัน เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็น ตามนั้น พอจ้องซ้ายมันก็จะเปลี่ยนเป็นพลั่ว พอ พอจ้องหญ้ามันก็จะเป็น อ๋อ เดี๋ยวไปดูกัน สำหรับสาย hardcore นะฮะ ของดี สำหรับสาย hardcore แม่งโคตรยาก เอาจริงมันเล่นยากจริง hardcore แม่งเล่นยากแต่พอมี add-on นี้ ไม่โหเลยสะดวกง่าย สำหรับสาย hardcore ใครชอบเล่น hardcore ก็ add-on นี้เลย มันก็คือ และ add-on นี้ฟรีด้วย เอาจริงมันดี นี่พอไปจ้อง มันก็จะสแกนพอสแกน ไหนเนี่ย ไป เนี่ย แต่พอเจอพวกซอมบี้นะมันจะเปลี่ยนไปดาบให้เนี่ย โกงอะแถมมันรีได้เรื่อยๆนะ เนี่ยมันก็จะไม่พังง่าย แต่ตอนนี้กูโดนลุม เอ้ยเอ้ย เกือบเกือบขึ้นไปวนดีกว่า พอละพอละพอละขึ้นไปวน อยู่ข้างล่างมันไม่ก็ไม่ดีไม่ปลอดภัย โอ้โหพูดถึง add-on นี้มันโกงอะ สำหรับสาย hardcore เลย ของโคตรดีอะ จริงดีดีโคตร ก็คือ พอใส่ไอ้สมุดอันนี้ใช่ไหมมันก็จะ สแกน สแกนว่าเนี่ยมันต้องใช้ไหนเนี่ย พอจะตัดต้นไม้ใช่ไหมมันก็จะใช้เป็นขวาน ขวานให้ ต้องสแกนให้ถูกเลย แต่ถ้า แต่ถ้า แม่โกงอ่ะ โอ้โกง โอ้โห ว่าไม่ต้องไปคราฟของแล้วมั้ง โอ้โหทำได้ขนาดนี้แหละ add-on ฟรีอะไรวะเนี่ย โคตรโกง คือมันสำหรับสาย hardcore เลย แหม คือไม่ต้องไปหาละอ่า ก็ใช้ไอ้สมุดนี่ มันสแกนพอจ้องเห็นก็ ขุด ใช้เป็น พี เอ็ก พอจ้อง พอไปจ้องที่ ที่ดินใช่ไหมก็จะเปลี่ยนเป็นพลั่ว ส่วนถ้าต้องเป็นที่ สัตว์ล่ะมันก็จะเปลี่ยนไปดาบ นี่ เปลี่ยนไปดาบเลย เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้ แจ่มจังวะ แต่เสียดายน่าจะกลัวไม่ได้ก็มีประมาณนี้แหละ add-on ก็ไปลองเล่นกันดูเอาของโกงของดี บอกแค่นี้ปิดคลิป